ช้าง
พ่อมันจะลื่นอยู่นะถ้าผู้ใหญ่เดินอ่ะ
พ่อเดินหน่อยได้ไหมอยากให้พ่อเดิน
เด็กเดินไม่น่าจะลื่นนะ
ทำไม
ก็เด็กเด็ก เด็กตัวเล็กไงก้อนขี้หินมันก็ไม่ลื่น
แล้วผู้ใหญ่ล่ะ
ผู้ใหญ่จะลื่นค่ะ
เพราะว่า
เพราะผู้ใหญ่ตัวโตไง
อยากให้พ่อเดินด้วย
ใช่ไหม
เอ๋
เดินก็ได้
พ่ออะไรอ่ะทำไมมันเป็นดำๆเนี่ย
ไหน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 
อันเนี้ย
ฝุ่นไง
อันเนี้ย
ฝุ่น
อันเนี้ยอันดำๆอ่ะ
ไหนไปดูสิ
นี่
ก้อนหิน
อุ้ย
นี่
ไม้
เท้าหล่น
อ๋อหนูรู้แล้วเขา เอา เอาที่รองอ่ะเอามาลองไงเพราะว่าข้างล่างอ่ะมันมันมีก้อนหินเขาก็เลยเอามาปูไง
เหรอ
เนี่ย
โอเคใช่เลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ด้วย
ดีนะที่ชุด จะไม่ถึงน้ำ
ใครจะลื่นอ่ะ
ชุดยังไม่ถึงน้ำเลยพ่อ
เลยเหรอ เดินไปฝั่งนั้นไหมแล้วก็อ้อมมาแล้วก็กลับดีไหม
โอเคได้
โอเค
ว้าย
เอา
พ่อขอลองอีกครั้งหนึ่งหน่อยหนูเมื่อกี้หนู
เหรอ
ตกใจ
พ่อลงฝั่งนี้ได้ไหมอ่ะ
ลุงฟังไหน
ฝั่งนี้
ก็ได้
โอเค
ระวังฝุ่นนะ
มาตามมา
ฝุ่นเยอะเลย
ฝุ่นเยอะเลยไหม อ้อมไปฝั่งนี้เนาะ เฮ้ย
<laughs>
ปากใครเปื้อน
ปากเปื้อนตรงไหน
ไม่รู้
ที่หนูเช็ดเหรอ
ใช่ ป่ะ อันนี้เขาจะเพิ่มน้ำหรือเปล่าลด
เพิ่มน้ำ
เขาจะลดหญ้านะเอาเอาน้ำมา
นู่นไง
ลดหญ้านะ
สปริง มีสปริงด้วย
ใช่ใช่ใช่
แต่เขายังไม่เปิดว้าว
อืม มาตามมา ขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็ลงลงไปตรงนั้นก็พอเนาะนี่ ขึ้นตรงนี้แล้วก็ลงแล้วก็กลับบ้าน รอด้วย ตรงนี้ไหมลูก หรือจะไปทางนั้น โอเค ไป กลับเลยไหม
ยัง
อ่าแล้วจะไปไหนต่อ
ไปแม่ไปธนาคาร
ยังเพราะว่าหนูบอกว่าจะไปธนาคาร
อ๋อโอเคโอเคไป เอาบ๊ายบายกัน
อยากอยากเดินบายบายผู้